พาคุณผู้ชมไปดูการทำงานของทางอนุกรรมาธิการศึกษาแนวทางการลดอุบัติเหตุทางบนท้องถนนนะครับ ลงพื้นที่ติดตามการทำงานของศูนย์สั่งการจราจรบก.02 หวังเดินหน้า บูรณาการนะครับทุกภาคส่วนหนุนผลักดันให้เกิดศูนย์อุบัติเหตุทางท้องถนนแห่งชาติ แก้ปัญหาอย่างยั่งยืนครับ นายแพทย์ทวีวงศ์จุลกมนตรีประธานอนุกรรมาธิการศึกษาเสนอแนะแนวทางการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางท้องถนน ลงพื้นที่กองบังคับการตำรวจจราจร และกองบังคับการสายตำรวจนะครับสายตรวจและก็ปฏิบัติการพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อตรวจเยี่ยมการทำงานของทางศูนย์การควบคุมสั่งการจราจรบก.02 กองบังคับการตำรวจจราจร รวมไปถึงศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน 191 กองบังคับการสายตรวจและก็ปฏิบัติการพิเศษเพื่อที่จะติดตามความคืบหน้าเกี่ยวกับการจัดตั้งศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉินแห่งชาติ รวมทั้งการบูรณาการข้อมูลทางอุบัติเหตุของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยการดำเนินงานของศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉินแห่งชาติเป็นส่วนหนึ่งในแผนการปฏิรูปประเทศด้านการบริหารราชการแผ่นดิน ที่มุ่งหวังให้มีการบูรณาการข้อมูลการบริหารการจัดการของทางทุกภาคหน่วยทุกภาคส่วนนะครับที่เกี่ยวข้องทั้งในด้านของโครงสร้างพื้นฐาน ข้อมูลด้านความมั่นคงและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน รวมทั้งให้การทำงานได้มีความทันสมัย สามารถรายงานได้แบบเรียลไทม์เพื่อที่จะให้การทำงานของทั้งหมดของศูนย์รวมที่ศูนย์เดียวทั้งนี้จากปัญหาการสูญเสียของพี่น้องประชาชนจากอุบัติเหตุบนท้องถนนในแต่ละปีมีมากกว่า 20,000 ราย หรือเฉลี่ยวันละ 5 ถึง 50 ถึง 60 ราย ส่งผลกระทบทั้งในด้านความมั่นคงความปลอดภัยและด้านสาธารณสุขของพี่น้องประชาชน รัฐบาลก็มีความเห็นความสำคัญดังกล่าวนะครับ จึงมีการดำเนินการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติ ด้านความมั่นคงและก็ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ซึ่งสอดคล้องรับกับอำนาจหน้าที่ของทางวุฒิสภาในการติดตามการปฏิรูปประเทศ โดยที่ผ่านมาได้มีการตั้งคณะกรรมการบูรณาการกู้ชีพฉุกเฉินและก็ความปลอดภัยทางท้องถนนเพื่อดำเนินการเสนอแนะนำแนวทางในการสู่การแก้ไขปัญหาดังกล่าว